สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Number X Snap ครับ วันนี้มากับคอนเทนต์เอาใจสายกระบะนิดนึงครับ ใครชอบรถกระบะลองดูคลิปนี้ครับ เมื่อไม่นานมานี้ครับ Toyota เปิดตัวใหม่ครับ Hilux GR Sport 2022 ครับเขาเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีการวางขายไปแล้วเรียบร้อยครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ต่างๆ เล็กน้อยนะครับ ไม่เหมือนกับที่ขายในบ้านเรานะครับ โดยเจ้า Toyota Hilux GR Sport 2022 ครับ เขาเปิดราคามาที่ 4,312,000 เยนครับ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกราวๆ 1,290,000 เศษๆครับ แหมเรียกได้ว่าราคานี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ เจ้า Toyota Hilux GR Sport ตัวนี้นะครับ มีให้เลือกแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเองครับ คือรุ่น ZGR Sport ครับ เป็นตัวถังแบบ Double Cab 4 ประตูนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตรครับ และที่สำคัญไม่มีตัวเตี้ยให้เลือกเหมือนบ้านเราด้วยครับ มีให้เลือกเพียงแค่รุ่นเดียวแบบเดียวเท่านั้นเองครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับ ต่างไปจากเวอร์ชั่นที่ขายในบ้านเราเล็กน้อยนะครับ ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับผม ในส่วนของด้านนอกเนี่ยจะมาแบบ clean นะครับ ไม่มีสติกเกอร์การตกแต่งต่างๆ นานามาเลยนะครับ มาแบบเรียบๆเลยทีเดียวครับ ไม่เหมือนที่ขายในเวอร์ชั่นไทยนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยคล้ายคลึงกับเวอร์ชั่นของไทยทั้งหมดครับ ล้อแม็กครับเป็นอลลอยสีดำขนาด 18 นิ้วพร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะครับ ดูซิ่งแล้วก็สปอร์ตใช้เล่นเลย ภายในห้องโดยสารของเวอร์ชันญี่ปุ่นครับ ถูกติดตั้งเบาะแบบสปอร์ตเข้าไปครับ มีการหุ้มหนังสลับสีดูสปอร์ตครับ และมีโลโก้สัญลักษณ์ของ GR ปักไว้ที่บนหัวหมอนด้วยครับ รวมไปถึงในส่วนของพวงมาลัยด้วยครับ มีการหุ้มสลับสีนะครับ แล้วก็มีโลโก้สัญลักษณ์ GR แปะไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ เรียกได้ว่าให้อารมณ์สปอร์ตไม่เหมือนขับรถกระบะเลยครับ ในส่วนของขุมพลังครับมากับเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 2.4 ลิตรครับ รหัสชื่อว่า 2GD FTV ครับ ให้กำลังสูงสุดที่ 150 แรงม้านะครับ และมีแรงบิดสูงสุดที่ 400 นิวตันเมตรครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะครับ และเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับ มีการปรับปรุงช่วงล่างโดยวิศวกรของ Toyota ครับ ให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสถึงความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ย้ำกันอีกครั้งครับ ราคาวางขาย Hilux GR Sport 2022 ครับ ณ เวลานี้อยู่ที่ 4,312,000 เยนครับ หรือราวๆ 1,295,000 บาทนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นราคาที่โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ ราคาแรงอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็เก็บมาฝากครับสำหรับสายกระบะนะครับ หวังว่าจะถูกใจสายโตโยต้าสายกระบะกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ